การกำเนิดของบัวนะคะ แสดงให้เห็นถึงปรัชญาชีวิต ว่าแม้จะเกิดในโคลนตมเมื่อโผล่ขึ้นมาพ้นน้ำก็จะเบ่งบานรับแสงอาทิตย์นะคะ กลีบดอกสวยสะอาด บริสุทธิ์ ดอกบัวจึงเป็นสัญลักษณ์แทนความอุดมสมบูรณ์ แทนคุณงามความดี แทนปัญญา แทนพระพุทธศาสนา และแทนความเชื่อในด้านต่างๆ อีกทั้งยังมีบทบาททางด้านอาหาร ด้านยา แล้วก็ด้านศิลปะนะคะ ยศยุพรรณสวัสดีนะคะ ดอกบัวถือว่าเป็นราชินีแห่งไม้น้ำนะคะ มีหลากหลายชนิดนะคะ หลายสายพันธุ์ แล้วดอกก็ยังมีหลายสีสัน เราสามารถพบเห็นได้ตามแหล่งน้ำต่างๆนะคะ เราอาจจะคุ้นเคยกับดอกบัวที่มีประวัติความเป็นมาอันยาวนานนะคะ ให้เราได้พบเห็นผ่านหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เรื่องเล่างานศิลปะที่สอดแทรกคุณงามความ ขออภัยค่ะ ที่สอดแทรกความงามของดอกบัวเอาไว้มากมายนะคะ ทั้งในด้านความเชื่อและก็ศาสนา ผสมผสานอยู่ในชีวิตประจำวันของเราอะค่ะ ในด้านของความเชื่อนะคะ ชาวอียิปต์โบราณถือว่าดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ค่ะ การเกิดและก็ความเป็นนิรันดร์นะคะ ในด้านความเชื่อของชาวพุทธ พราหมณ์ ฮินดู ถือว่าดอกบัวเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์นะคะ ความสงบสุข การบรรลุธรรม การเกิดใหม่ และก็ความอุดมสมบูรณ์นะคะ เป็นดอกไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ตามความเชื่อของโบราณนะคะ ที่เชื่อกันว่าดอกบัวเป็นดอกไม้บริสุทธิ์นะคะ สะอาดและก็เป็นมงคลนะคะ การอาบน้ำในแหล่งน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์นะคะ ที่มีดอกบัวขึ้นนั้นนะคะ จะได้รับ พลังของความบริสุทธิ์แล้วก็สะอาดไปด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีความเชื่ออีกว่าการปลูกบัวประจำบ้านจะช่วยให้คนในครอบครัวมีจิตใจที่บริสุทธิ์สะอาด เบิกบานแจ่มใส และเชื่อว่าสายใยของบัวที่ยืดยาวนั้นนะคะ เป็นสายสัมพันธ์ของความรักของครอบครัวค่ะ ทำให้ทุกคนมีความห่วงใยรักใคร่แล้วก็ผูกพันกันอย่างแนบแน่นนะคะ ครอบครัวจะมีแต่ความสุขอะค่ะ การปลูกบัวนิยมปลูกในวันพุธกันนะคะ เพราะว่าวันพุธเป็นวันที่ปลูกต้นไม้ที่ให้ความสวยงามจะทำให้ดอกบัวที่ปลูกผลิดอกบานสะพรั่งงดงาม คนที่เกิดปีจอเป็นคนที่เหมาะสมที่จะปลูกบัวในวันพุธที่สุดนะคะ เพราะดอกบัวเป็นดอกไม้ประจำปีเกิดของคนที่เกิดปีจอนะคะ ในเรื่องของความสวยงามแล้วนะคะ ดอกบัวถือเป็นดอกไม้ที่ปลูกประดับได้อย่างสวยงามแล้วค่ะ เมื่อดอกบัวเบ่งบานและใบที่ลอยขึ้นมาแตะผิวน้ำนะคะ สวยงามสะดุดตาเป็นอย่างมากเลยทีเดียวอะค่ะ ซึ่งปัจจุบันเราจะเห็นว่าบัวเป็นที่นิยมปลูกไว้เป็นไม้ประดับจำนวนมากเลยล่ะค่ะ เช่นบัวเผื่อน บัวผัน บัวฝรั่ง และเราก็ยังนิยมนำดอกบัวมาบูชาพระอีกด้วยนะคะ ในเรื่องของการนำบัวมาทำอาหารนะคะ ก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่เราคุ้นเคยแล้วก็คงเคยทานกันมาแล้วนะคะ อย่างเมล็ดบัวเราก็นำมากินได้ทั้งสดแล้วก็แห้งอะค่ะ ทั้งในรูปแบบของอาหารคาวแล้วก็หวานนะคะ ใบอ่อนใช้เป็นผักสดกินกับน้ำพริกก็ได้อะค่ะ รากหรือไหลบัวเราก็นำมาเชื่อมเป็นขนมหวานนะคะ หรือจะนำมาต้มกินกับน้ำพริกหรือผัดก้านบัวก็นำมาใช้ทำอาหารได้หลายชนิดอะค่ะ เช่นต้มกะทิปลาทูอะค่ะ ในเรื่องสรรพคุณทางสมุนไพรนะคะ บัวก็ใช้ปรุงแก้อาการอ่อนเพลียค่ะ แก้อาการร้อนใน บำรุงหัวใจแล้วก็โรคตับนะคะ ระบบทางเดินปัสสาวะ แก้อาการอักเสบของอวัยวะภายในได้อะค่ะ ช่วยระบบการไหลเวียนของเหลวในร่างกายให้ดีแล้วก็เป็นปกตินะคะ ในด้านปรัชญาชีวิตนะคะ เปรียบบัวว่าแม้จะเกิดในโคลนตมก็จะออกดอกแล้วก็โผล่ขึ้นมาพ้นน้ำนะคะ เพื่อรับแสงของดวงอาทิตย์ กลีบดอกจะสะอาดบริสุทธิ์เปรียบเสมือนคนที่เกิดมาแล้ว เมื่อมีหลักธรรมในใจนะคะ ก็จะหลุดพ้นจากกิเลสและก็ความทุกข์ทั้งปวงได้อะค่ะ ด้านศิลปะนั้นนะคะ ดอกบัวเป็นดอกไม้ที่ให้แรงบันดาลใจ ในการสร้างสรรค์ศิลปะลายไทยรูปทรงที่เป็นต้นแบบของเจดีย์ทรงระฆังคว่ำหรือบัวคว่ำนะคะ เจดีย์ทรงพุ่มข้าวบินหรือบัวตูมค่ะ แล้วก็รูปทรงในการสร้างลวดลายของเสาที่เป็นบัวคว่ำแล้วก็บัวหงายนะคะ มีความสุขในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆวันมีแต่ความสุขไปกับยศยุพรรณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับยศยุพรรณด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ